สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้เราพามาดูรถขุดโคมัตสึ PC สองร้อย รุ่นแปดครับ กับงานขุดดินปรับระดับนะ น่าจะทำถนนนะ หน้างานก่อสร้างที่เราพามาดูประจำฮะ วันนี้แก ขุดดินเหลืออยู่คันเดียวนะ คันอื่นหยุดงานกันหมดแล้วครับ แก ยังไม่เลิกงานนะ น่าจะปรับระดับ เทถนนนะครับ ดินนี่ ดินนี่ไม่ไม่แข็งนะครับ เป็นดินนำมาถมนะ แกจัดเต็มอุ้มฮะ ถือว่าไม่หนักมากนะ เจอดินอย่างนี้ฮะ บุงกีห้าฟัน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับ เครื่องยนต์หกสูบครับ สำหรับสเปคของเขานะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็คือมากเลยฮะ เอานะ ขนาดเร่งไม่สุดนะเนี่ย ขยับตัวแต่ละทีนี่สะใจมากครับ ขุดลงประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ลานจอดรถเก่านะ ตรงนี้ ด้านหน้านี่โรยด้วย หินเกล็ดเล็กๆครับ แค่กองดินไว้ด้านข้างเลยฮะ เครื่องยนต์ของเขานี่ยังไม่มีควันนะ ยังไม่มีควันยังไม่มีไอ การเผาไหม้ยังสมบูรณ์ดีครับ เอ๊ะแต่วันนี้ไม่มีรถดำวันนี้ โอ้นะ ยืดสุดครับ ใกล้จะถึงหลักที่เขา ปักไว้แล้วเนี่ย การสู้แข็งของเขานี่ ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะ จะเอาแข็งกว่านี้ยังได้นะ อันนี้ถือว่านุ่มๆฮะ เจองานนุ่มๆ ไปเรื่อยๆครับ รถขุดที่ไม่เร็วนะสำหรับโคมัตสุครับเอ้ยโคมัตสึ คนญี่ปุ่นเรียกโคมัตสึคนไทยเรียกโคมัตสุอะ แต่ว่าเรียกได้ทั้งสองนะฮะไม่มีถูกไม่มีผิดครับ คันนี้นี่ผลิตที่ชลบุรีนะฮะ ผลิตที่เมืองไทย แบรนด์ญี่ปุ่น จัดเต็มทุกอุ้มครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว มารับชมกันต่อครับ ใกล้จะจบแล้วนะ ฟันนี่สั้นแล้วฮะใกล้จะหมดแล้ว ฟันปีศาจครับ สีสันนี่เดิมๆนะ อาจจะมีซีดจาง ตามการอายุอายุการใช้งานนะ เพราะว่าทำงานตากแดดฮะ ตากแดดทั้งวัน บุงกีนี่ก็หลวม ตามอายุการใช้งานนะฮะ ของพวกนี้สึกหรอได้ครับแต่ว่าก็ สามารถทำใหม่ได้ วานบูทสลักใหม่ได้นะฮะ ปั๊มนี่จะเป็นปั๊มของโคมัตสึเองนะฮะเครื่องยนต์ก็โคมัตสึ เป็นเครื่องยนต์หกสูบฮะ โอ้ แกใกล้จะจบละสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ จบที่รถขุดโคมัตสึ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนะครับ กับงานปรับพื้นที่งานก่อสร้างฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ